ก็โอเค พ่อแม่พี่น้อง เฮาก็มาเจอทางแม่ค้าชาวขาย เพิ่นขายเครื่องขายของฮิมทางอีกคือเก่า พ่อแม่พี่น้องนี่เนาะ ก็สิไปเลาะเบิ่งก่อน มีหยังแน่ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็มีทางเอื้อยใหญ่ใจดีอยู่ทางฝั่งไทย เพิ่นฝากเงินมาให้บ่าวเตียงซื้อปลาไปปล่อยให้แน่ว่าซั่น พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะ ว่ามีหยังแน่มื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ๋อ โธ่ โอ้ ไข่มดแดงก็มีเด้อเนาะ สบายดี
มีตังค่ะ
โอ้ ขายแนวใดไข่มดแดงนี่ สามกล่อง 10,000
ซอยได้
โอ้ ของเด็กน้อยบ่นี่ โอ้ บ่ละ ฮะ เจ้าบ่ไปต่อยนะ เออ
แล้วก็แม่ค่อย
คืออื้อน่ะ โดยเลยเฮ้ย
ซอยแน่
เออ เจ้าจะได้เงินไปซื้อหยังอีกล่ะ
ซื้อนม ขนม
ซื้อขนม โอ้ เออ โดยแล้วว่ะ เออ ถุงเท่าไรขนมน่ะ
ถุง 5,000 ค่ะ
ฮะ ถุง 5,000 โอ้ <laughs> โดย ถุง 5,000 ว่าซั่นเนาะ เออ เอาอัน 20,000 ใช่บ่เบิดนี่
แม่นแล้ว
เออ เอาใส่ถุงให้นี่ โดย พี่น้องเอ้ย
เบิ่งลูกเบิ่งเบิ่ง
เออ มีปูมีปลาเนาะ
กบ มีกบ อ้ายเอ้ย ปลาทองเอียดเว้ย
โดย
ซื้อนี่เด้อ ไข่มดแดงแม่นี่เด้อ
อ๋อ
เด้อ ยังบ่ได้เงิน
บ่
พอพัน
ไข่มดแดงมื้อนี้เอี้ยนตัวเดียวคลออยู่นี่
เออ ตัวเดียว
แต่ขี้บาปมันแท้นี่ โตเท่าไหร่นี่
ตัว
5,000 โอ้ ใส่ถุงมาซั่น เออ
ไข่มดส้มชื่อซอยนั่นเด้อลูก
ไข่มดส้ม อ้าว บ่แม่นไข่มดแดงบ่
อันเดียวกันเลย
โอ้ อันเดียวกันเนาะ โอ้
ชื่อซอยเด้อ
โดย เฮ็ดหยังอันนี้แม่
เฮ็ดก้นข้าว
โดย อวยพร อวยพรคือเก่าอยู่บ่
อวยพร
เออ แต่ชื่อซอยคือเก่าอยู่บ่ ม่วนคือเก่าอยู่บ่
เออ ชื่อซอยแม่
เออ เออ เอานั่นแหละจังหวะน่ะ อวยพรม่วนคือเก่าอยู่บ่วะ
ถุงให้คนนะ
<laughs> ฟ้าวกันกว่า เห็นว่ากะ
ชื่อแม่เนาะลูก
อะโธ่ ช่างเว้าแท้
แม่เลยจำบ่ได้
เออ จำเฮาฮอดบ่ได้ บ่ซื้อซอยดอกซะ บ่ จำเฮาบ่ได้นี่ อย่าแหละ
โอ้ย แม่
เฮาเราอุตส่าห์จำเพิ่นได้ เพิ่นน่ะจำเฮาบ่ได้
ใจน้อยแล้วคันว่าบ่ซื้อ ยังบ่ได้เงินพอพัน
โย แม่บ่จำเฮาบ่ได้ก็บ่ซื้อซอยแหล้ว
เออ สิ
อืม โดย เอาเท่าไหร่อันน่ะของเจ้าน่ะ
ของ 5,000
เอาใส่ถุงมา โดย มันบ่ตายง่ายติเนาะ เฮาสิซื้อไปปล่อย
ตาย
โอ้ โอ้ เจ้าก็ช่างเว้าแท้ ก็ไปจับเอาคือเก่าแล้ว ไปปล่อยในหนองเว้าอะไรก็ได้
น้ำจนว่ายื้อมือก็บ่ถึงล่ะ
เอ้ย เดี๋ยวนะ ไปปล่อยไกลๆ ซั่นนี่ก่อนก็ได้ เห็นว่ากะ <laughs> โอ้ย กุบก็มีขายอันนี้เนาะพี่น้องเนาะ หัวเท่าไหร่อันนี้นะ หัว 5,000 กีบ
5,000 กีบ
โอ้ คักแท้อันนี้
ซื้อซอยในลูก
หัวน้อยคัก พอดีคักเนาะ โดย ของไผอันนี้นะ ของเจ้าบ่ โอ้ อันนี้หัวใหญ่อันนี้ โดย หัวน้อยแบบนี้มีเท่านี้บ่ โอ้ พอดีเป็น 20,000 ของเจ้าเนาะ โอเค เอา นี่ 20,000 สิเอาซอยพี่น้องเอ้ย
ซอยให้ลูกเอ้ย
อวยพรม่วนแหน่เด้อ
ให้อวยพรนี่แหละ
ลองมึงดู ฮะ เป็นฮอดลำพู้ เอาแฮงคักเขาอีกใช่ปะนี่ โอ้ หมอลำเก่าบ่ โอ้
มาจ้างเขาที่ไป
บ่ เว้าอีหลีนี่แม่
เขาเว้า
เออ เว้าจบเจือแม่ สิเพิ่มให้ 5,000 นี่
ว่าเพิ่มก็เพิ่ม 5,000 เพิ่มให้แม่ทีละหลาย บางเทื่อเราลำก็
อ้าว ก็ลองเบิ่งก่อนแหละ จักม่วนบ่ม่วนเนาะ มันเห็นว่าก็สิกล้าลงทุนก็ต้องฟังเสียงก่อนแล้ว เห็นว่าก็
มันก็บ่ม่วนแล้วลูกเอ้ย เฒ่าแล้ว
เอาลองเบิ่งซะก่อนนะแม่ เอา
บ่แล้ว
โอ้ย เห็นว่าก็ลองให้ลูกให้หลานฟังแหน่เนาะ
บ่แล้วลูก บ่เป็นนะ บ่แล้ว
เอ้า ว่าพุ่นน่ะ แม่ป้าเพิ่นว่าหมอลำเก่า
เว้ากับข้อยว่าหมอลำ ข้อยก็บ่เป็นลำกันแล้วลูกเอ้ย
แม่นบ่ แล้วว่าไปออกคอนเสิร์ตผู้แม่นบ่
บ่แล้ว
ถิวจนบ่เป็นแล้วฉันจะไปลำ
เนาะ
เออ แต่ก่อนน่ะ เอาตรงๆ แต่ก่อนน่ะเคยเป็นอยู่บ่
จนบ่เคย
แต่ก่อนน่ะเคยร้องบ่ เอ้า
เคยร้องเพียงถิวจนบ่เป็นแหละ
บ่เป็น
เอา มันบ่เกี่ยวกันได้ ถิวก็ถิว ร้องก็ร้องเนาะ
กับข้อย เขาเคยหยอกแล้วเขาเว้า
อ๋อ
เป็นร้องแม่นบ่ลูก
โดย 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 หยอกซื่อๆ โอ้ย คิดว่าสิได้ฟังลำอยู่บัดนี้เนาะ แล้วแหละซะอันนี้ พี่น้องเอ้ย โอ้ย เอ้า
ขอให้พรให้ลูกนะ
เอาแม่ตู้ เอา โอ้ย <laughs> หยิบผิดเลย ของเจ้ากับกุ๊บเนาะ โดย แม่ตู้ โดย
ขอบใจ
โดย มัดถุงให้เฮานี่ โดย
แม่ก็มันมัดเนาะ
คือเสียงง่อยๆ แท้มื้อนี้ คือบ่คือมื้อนั้น คือ
แม่บ่ได้เงินหมดมื้อมื้อนี้
บ่ เอาก็ได้เด้ นี่ได้ก็ขายเบิดเด้
แล้วลูก
โอ้
ขอบใจลูกเอ้ย
โดย อันนี้เฮ็ดก้อนถังบ่
มือชื่อไว้ก้อนถังนี่ลูก
โดย เอาซอย อันนี้ไข่มดแดงก่อนเนาะ พี่น้องเอ้ย ก็มีหลายคนจักสิซอยไผซอยยา อันนี้ปลาค่อ อันนี้ โอ้ คู่เท่าไรปลาค่อนี่ 20,000 เอามาแต่ไสอันนี้แม่
เอาในต้อน มันลงต้อน
เอาลงต้อนบ่
แม่น
โอ้ คู่ละ 20,000 โตละ 5,000 บ่
แม่น
โอ้ โอเค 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 เบิดแล้วเห็ดละงงละงูกเนาะ
หมดแล้วนะ
โอ้ โอเค พี่น้องเอ้ย ก็มีแต่สิเอาปลาหั่นแหละไปปล่อยให้เพิ่นมื้อนี้ กบอันนี้เนาะ โอ้ เท่าไรกบอันนี้
25
25,000 สามโต พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมาเบิ่งทางพี้ก่อน ผู้เรามาซื้อไปขายอันน่ะเนาะ ปลาดุกมีแต่โตงามอะ
กบก็มีเด้
เออ ขายได้แม่
60,000
60,000 ปลา
ซื้อซอยนี่ปลาดุก
อันนี้ได้ซะ
40
เอาตัวนี้ก็ได้ เอาซอยคู่หนึ่งเอา
ซอยกัน
โดย
60,000 อันนี้กายงามมัน 11 โตแหละ
จักโตอันนี้เนาะ โอ้ เจ็ดโต
แม่น
โดย อ๋อ ถืกต้อนบ่อันนี้
ถืกต้อน
หักเงี่ยงแล้วบ่
หักแล้ว
โอ้ บ่ออกลายก็จะได้น้ำเด้อ อย่าว่ามันตาย ก็จะเอาไปปล่อย อ่ะ 40,000 ว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
อาจจะรอหมอ
บ่ได้กินดอก สิซื้อไปปล่อย พี่น้องเอ้ยเนาะ กบอีกแล้วบาดนี้ เอาใส่ถุงมาก็ได้ เอา พี่น้องเอ้ย เอากบกับปลาไปปล่อยก่อนมื้อนี้ ใส่เบ็ดเอาบ่เอ่ย
โดย
โอ้ โตใหญ่เนาะ ມີສາມໂຕ ຂາຍເບິດແລ້ວບໍ່ ຫຼືວ່າໄດ້ເທົ່ານີ້ບໍ່?
ປາ ຍັງປາ.
ອໍ ໂດຍ ໂດຍ ໂອເຄ ໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໃສ່ປາເຈົ້າ ໂອເຄ.
30 ພັນ ໂຕນ້ອຍ ອັນນີ້ແຫຼະ.
ສີ່ ສີ່ເບິດ.
ໂດຍ.
ໂອເຄ
ຂອບໃຈເດີ.
ໂດຍ ຂອບໃຈຫຼາຍໆຄືກັນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ດຽວເດີ ແປັບໜຶ່ງເດີ. ອຶບ ຄຸເທົ່າໃດນະ?
20.
20 ພັນ. ໂດຍ ເອົາ ໃສ່ຖົງມາກໍໄດ້ເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄຸເທົ່າໃດກໍ? ໂດຍ ໂອ້
ໂຕນີ້ 20.
ໂດຍ ເອົາ ຊ່ອຍກໍໄດ້ຄູ່ໜຶ່ງ ໂດຍ. ອ່ະ ເອີຍ 40 ພັນ. ໂດຍ.
ນີ້ກໍຊ່ອຍນັ້ນເດີ
ໂດຍ ອ່ະ ຂອບໃຈຫຼາຍໆ. ເອົາມາ ມາ ມາ ເອົາໃສ່ຄູ່ມາ. ເມືອພ້ອມກັນບໍ່? ໂດຍ ເອົາຊະ ເອົາ. ໃສ່ນ້ຳໃຫ້ເຮົານີ້ ຢ່າມັນຕາຍ ດຽວຊິເອົາໄປປ່ອຍເນາະ.
ບໍ່ລູກ ຊິໃສ່ໃນລົດບໍ່ ຫຼືໃສ່ໃນນອກ?
ອໍ ດຽວເຮົາເອົາໄປເອງກໍໄດ້ແມ່. ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ. ໂດຍ ໂອເຄ ໂດຍ ຂອບໃຈຫຼາຍໆ.
ມົດແດງເດີ.
ໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ ດຽວເດີ ແປັບໜຶ່ງເດີ ເອົາອັນນີ້ໄວ້ລົດກ່ອນ. ອຶບ ໄປກໍປ່ອຍໃສ່ລົດນີ້ເລີຍແຫຼະເນາະ ພີ່ນ້ອງ. ທັງປາທັງກົບ ຈັກບໍ່ແມ່ນ 50-60 ຊີວິດພຸ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຕັມອັນຍະເນາະ. ໄປ ໂອເຄ ອຽນພ້ອມບັດນີ້ເນາະ. ໂດຍ ເອົາ ຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີ. ໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ ອຶບ ເອົາອີ່ຫຼ້າ ເອົາ ເອົານີ້ໃຫ້ເຈົ້າຊື້ຂະໜົມເດີ ເດີ ນົບມືດ້ວຍ. ໂອເຄ ເອົາ ເອົາ ໂດຍ ໄປ ບາຍບາຍ ເປັນຢູ່ບໍ່? ບາຍບາຍດູ.
ບາຍບາຍ ບາຍບາຍ.
โอเค ไปพี่น้องเอ้ย เอาอันน่ะ ปลากับกบไปปล่อยก่อน อย่ามันตายบัดนี้เนาะ มีปลา มีกบ แล้วก็มีเอี่ยนพี่น้องเอ้ย ปาติโธ่ มื้อนี้ครบเซตบริบูรณ์ จักสิไปปล่อยไสพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบัดนี้เนาะ โอ้ แต่กับโคบเมือเลยบัดนี้เนาะ พี่น้องเอ้ย เก็บเมือแหละ เบิดเกลี้ยงอะซ้อย โอเค พ่อแม่พี่น้องเนาะ ตอนนี้เฮาก็มาฮอดเซ ฮอดเซจำพร พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่ามันมีทางลงหรือบ่ บ่ฮู้พี่น้องเอ้ย บ่าวเตียงหาเบิ่งก่อนเด้อเนาะ โอ้ ปล่อยในเซแหละคักพี่น้องเอ้ยเนาะ มันจั่งแม่น้ำไหลกว้างแน่พี่น้องเอ้ย มันจั่งรอดเนาะ แต่บ่ซั่นนี่บ่รอดแน่นอนพี่น้องเอ้ย ปล่อยหม่องอื่น โต พี่น้องเอ้ย ปลาค่อก็ลอยไปเบิดเลย อยากไปแฮงอีหลีนี่เนาะ มาไกลเติบ โอ้ย ไปเก็บใส่ถุงก่อนพี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้องเอ้ย ไป จักสิมีจักโตนี่เนาะ เดี๋ยวไปนับเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย บ่าวเตียงคิดว่าสิหลายสิบโตอยู่ มีทั้งปลาดุกนา แล้วก็ปลาค่อ แล้วก็กบพี่น้องเอ้ย โอ้ มีทางลงอยู่บ่เนาะ ฮึบ ฮึบ พี่น้องเอ้ย ทางลงก็โหดเกิน <laughs> ทางลงเซ ปึ๊บ โอ้ แม่น้ำแฮงอีหลีนี่เนาะ แม่น้ำเซพี่น้องเอ้ย เซจำพร ช่วงนี้ก็น้ำขึ้น ฝนตกดีอยู่เนาะ โอ้ นี่ ปล่อยนี่ละพี่น้องเอ้ย รอด 100% ปาโธ่ น้ำไหลคักอีหลีพี่น้อง เดี๋ยวหาหม่องปล่อยคักๆก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ อึ๊บ เอาหม่องนี้ละ มา อันดับแรกต้องเอาเอี่ยนก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ก็มาผู้เดียว บ่มีผู้จับกล้องให้พี่น้องเอ้ย ไปเลย ไป โอเค ไหลไปเลย ป้า มุดลงขี้ตมไปเลยพี่น้อง คักอีหลี ไป ปลาบัดนี้ ปลาค่อสองโต ไปเลยหำ ไป สามชีวิตเลย อันนี้สาม หก กบอีก อันนี้ก็กบพี่น้องเอ้ย กบก็ไปเลย ผู้มุดน้ำไปเลย นี่ก็สาม เก้าโตเนาะ ไป ไปไวบ่หยังพี่น้องเอ้ยเนาะ รอดตายแล้วกูละสิว่าแล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็สามโต 12 โต 13 14 โอเค โอ้ หลายเด้อพี่น้องเอ้ย มา 14 15 16 17 18 พี่น้อง 18 โต 18 โอ้ นี่ปลาดุกพี่น้องเอ้ย ปลาดุก ปลาดุกนา นี่เนาะ แต่ก่อนนี่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย บ่าวเตียงมักปิ้งกับตำบักถั่วนี่แซ่บ ปลาดุกนานี่เนาะ เท่าใดเมื่อกี้นี่ 18 19 20 21 22 23 โอ้ 24 โต พี่น้องเอ้ย อันนี้อีก ปลาหยังตัวนี้ 25 26 27 28 29 30 โอ้ 30 โตพอดีพี่น้องเอ้ยเนาะ ปาโธ่ เอาไป ไป ไป บักหล้า ไปบัดนี้ พี่น้องเอ้ย เอ้า คือบ่ไปล่ะ เดี๋ยว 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 พี่น้องเอ้ย หาปล่อยเพิ่นก่อน อึ๊บ ไปหำ ไป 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 โอ้ เออ เอาไป ไปเด้อ โอเค เรียบร้อย หายลิบ พี่น้องเอ้ย พุ้นแหละ จักไปฮอดไสฮอดยาแล้วบัดนี้เนาะ ป้า ผู้น้ำไหลลงพุ้นแหละพี่น้องเอ้ย น้ำเซเนาะ น้ำกำลังขึ้น ตอนนี้ก็น้ำแห้งอยู่พี่น้องเอ้ย ทั้งกบทั้งปลาไปนำกันเลยพุ้นแหละ เพิ่นจะไปขึ้นหม่องใดก็ขึ้นพี่น้องเอ้ย กบก็ได้ เพราะว่าเพิ่นเป็นสัตว์เคิ่งบกเคิ่งน้ำเนาะ อยู่ในไสก็ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อยู่ในน้ำก็ได้ อยู่ในโนนก็ดีเนาะ ไป สายบ่าวเตียงก็ขอโตกลับก่อนได้พี่น้อง วันนี้ปล่อยเพิ่นไปเรียบร้อยเลยเนาะ เดี๋ยวหาตามเบิ่งกบก่อน ที่ว่าเพิ่นขึ้นอยู่แถวนี้จ้ะพี่น้อง บ่มีคนมาใส่เบ็ดเนาะ แต่เก่านี่ว่าโธ่ พี่น้องเอ้ย ใส่เบ็ดตามเซนี่น้ำขึ้น ตึกปูตึกปลา ไปซะพี่น้องเอ้ย บ่าวเตียงก็กลับก่อนบัดนี้ โอ้ เซนี่ก็เลิกพอสมควร ผู้ย่างขึ้นพู้นเนาะพี่น้องเนาะ เลิกเติบ อ๋อ น้ำก็ไหลแฮงอยู่เด้พี่น้องเอ้ย แฮงอยู่พอสมควร ปูปลาหน้าน้ำก็คงสิหลายอยู่เนาะ เอ้า พี่น้องเอ้ย สำหรับมื้อนี้บ่าวเตียงก็ได้ปล่อย 30 ชีวิตรอดไปเป็นที่เรียบร้อย พ่อแม่พี่น้องนี่เนาะ ก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณทางเอื้อยใหญ่ใจดี หรือว่าทางผู้ใหญ่ใจดีก็ได้เนาะพี่น้องเอ้ย เพิ่นอยู่ทางฝั่งไทย เพิ่นฝากเงินมาให้บ่าวเตียงปล่อยปูปล่อยปลา ปล่อยกบปล่อยเขียดว่าซั่น มีหยังก็ปล่อยโลดพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ ขอให้แม่จงอยู่ดีมีแฮง สุขภาพร่างกายแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงเด้อ แม่ให้มาส่ำใดก็ขอให้กลับคืนหาแม่ร้อยเท่าพันเท่า ได้ซ่อยชูชีวิตสัตว์มื้อนี้ก็ขอให้บุญกุศลส่วนนี้ไหลกลับคืนหาแม่เนาะ จงไปค้ำจุนแม่จงมีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรง โชคดีตลอดปีและตลอดไป ร่ำรวย โชคหมานเงินทองเด้อ สาธุเนาะ สำหรับมื้อนี้บ่าวเตียงขอตัวลาไปก่อนพี่น้องเอ้ย ต้องขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาบ่าวเตียงพี่น้องเอ้ย ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ เนาะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องจงอยู่ดีมีแฮง สุขภาพร่างกายแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงเนาะ พ่อแม่พี่น้องที่ได้ติดตามรับชมบ่าวเตียงโดยตลอดมากะ ขออย่าให้เจ็บ อย่าให้ไข้ อย่าให้ป่วยเนาะ จงโชคหมานร่ำรวยตลอดปีและตลอดไป สาธุเด้อเนาะ อ่ะ บ่าวเตียงขอตัวไปก่อนพี่น้องเอ้ย เมื่อย ป้าย่างขึ้นนูนพู้นเนาะ พู้นเลิกซ้ำเซนี่กะ อ่ะ ไปแล้วพี่น้อง บ๊ายบาย เบิดสุผู้สุคนพี่น้องเนาะ